เชื่อว่าเราทุกคนล้วนสร้างสิ่งที่เรียกว่าความเจ็บป่วยขึ้นภายในร่างกายของเราเอง ร่างกายคนเราก็เช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆในชีวิต ที่สะท้อนให้เห็นถึงความคิด ความเชื่อภายในจิตใจของเรา ร่างกายมักจะสื่อสารกับเรา ขอเพียงแค่เราหยุดและรับฟังมันบ้าง เซลล์ในร่างกายคุณจะตอบสนองต่อทุกความคิดที่คุณคิดและทุกคำที่คุณพูด รูปแบบของการคิดและการพูดที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง จะสร้างพฤติกรรม ท่าทาง ความสบายดี หรือความไม่สบายให้กับคุณ ซึ่งในโปรแกรมจิตนี้ คุณจะรับฟังข้อความจากร่างกายด้วยความรัก เมื่อคุณต้องการดูแลสุขภาพ ฟื้นฟูสุขภาพ หรือว่าไม่สบาย ให้คุณลองถามตัวเองว่า ความคิดและความเชื่ออะไรในตัวฉัน ที่ทำให้เกิดความไม่สบายนี้ขึ้นมา บอกตัวเองซ้ำๆ ว่าฉันเต็มใจปล่อยรูปแบบความคิดเช่นนั้น ในจิตสำนึก ซึ่งทำให้เกิดอาการนี้ พูดรูปแบบความคิดนี้ซ้ำๆหลายๆครั้ง ในขณะที่คุณพูด คุณกำลังอยู่ในกระบวนการบำบัดแล้ว คุณอาจจะฟังเสียงโปรแกรมจิตนี้ ฟังซ้ำ ฟังย้ำ ต่อเนื่องอย่างที่คุณต้องการ อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน พูดตามในใจหรือพูดออกเสียงก็ได้ ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน และนี่คือความคิดและความเชื่อใหม่ ที่จะทำให้คุณสุขภาพดี ในด้านของโลกทางจิตวิญญาณ เชื่อว่าหากเรามีความคิดและความเชื่อที่จำกัด ทำให้เรามีความเครียดและเจ็บป่วยได้ เพราะฉะนั้นการใช้คำพูดยืนยันเชิงบวกต่อไปนี้ จะช่วยทำให้คุณฝังโปรแกรมความคิดใหม่กับตัวคุณเอง ในวงเวียนชีวิตที่ฉันอยู่ ทุกอย่างล้วนสมบูรณ์และพรั่งพร้อม ฉันตระหนักว่าร่างกายของฉันคือเพื่อนที่แสนดีที่สุด ทุกเซลล์ในตัวฉันประกอบไปด้วยภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ได้รับฟังมีเหตุผล ฉันรู้สึกปลอดภัยอยู่เสมอ ฉันได้รับการปกป้องชี้นำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฉันเลือกมีชีวิตอยู่อย่างแข็งแรง สมบูรณ์ มีอิสระเสรี ทุกสิ่งในโลกของฉันล้วนเป็นไปด้วยดี ฉันคือเครื่องหมายแห่งความสงบเยือกเย็นของความสันติและความรัก ฉันสมดุลและเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันปลอดภัย ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิต ฉันปลอดภัยเสมอ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันอยู่เหนือความเชื่อของวันและเวลาตามปฏิทิน ฉันเป็นอิสระจากการปิดกั้นและอิทธิพลใดๆ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันสวมกอดประสบการณ์ของฉันด้วยหัวใจ ผ่อนคลาย และความรัก ฉันเป็นผู้มีอำนาจในตัวเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันปลอดภัยที่จะเคลื่อนไหว ฉันปลอดภัยที่จะใช้ชีวิต ร่างกายของฉันยืดหยุ่นด้วยดี ฉันได้รับการยอมรับจากชีวิต ทุกสิ่งล้วนดีงาม ฉันปลอดภัย ฉันคือเครื่องหมายแห่งความสงบ เยือกเย็น สันติ และความรัก ฉันสมดุลและเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันปลอดภัย ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิต ฉันปลอดภัยเสมอ ฉันมีสมดุลในอารมณ์ ฉันรักตัวเอง ฉันรักและทำให้ตัวเองสบายในทางที่พึงพอใจ ฉันรักและชื่นชมตัวเองที่สุด ฉันยอมรับถึงคุณค่าของตัวฉันเอง ฉันปลอดภัย ฉันรักที่จะปลดปล่อยอดีต ฉันยินดีเป็นอิสระทางความคิด ทางอารมณ์ บัดนี้ทุกสิ่งในใจของฉันล้วนปลอดโปร่ง บัดนี้ทุกอวัยวะภายในร่างกายฉันล้วนปลอดโปร่ง เต็มไปด้วยพลังงานที่ดี ความรู้สึกที่ดี ฉันปลดปล่อยข้อจำกัดทุกอย่าง ฉันเป็นอิสระที่จะเป็นฉันจริงๆ ฉันแสดงอารมณ์ของฉันในแบบที่มีความสุข ฉันรักและทำให้ตัวเองสบายใจในทางที่พึงพอใจที่สุด ฉันรักและชื่นชมตัวเองที่สุด ฉันยอมรับถึงคุณค่าของตัวฉันเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับพลังของตัวเอง ฉันรักและยอมรับตัวเอง ฉันใส่ใจตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบและปลอดภัย ฉันเป็นที่รัก ฉันมีความรักอย่างลึกซึ้งทุกอวัยวะทั่วร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์เต็มไปด้วยความรักและการให้อภัย ฉันผ่อนคลายและปล่อยให้ใจของฉันสงบสุข ฉันผ่อนคลายและปล่อยให้ใจของฉันมีความสุข ฉันมีความรัก ความสงบ ความสนุกสนาน นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้จัก ฉันรักและทำให้ตัวเองสบายในทางที่พึงพอใจ ฉันรักและชื่นชมตัวเอง ฉันยอมรับถึงคุณค่าในตัวเอง ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยอดีต ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันและพวกเขาเป็นอิสระ ฉันเป็นอิสระณบัดนี้ ทุกสิ่งในใจของฉันล้วนปลอดโปร่ง บัดนี้ทุกสิ่งในร่างกายของฉันล้วนสบายดี ปลอดโปร่ง และเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความเข้าใจ ฉันรักและทำให้ตัวเองมีความสุข ความสบาย ในทางที่พึงพอใจ ฉันรักและยอมรับคุณค่าตัวเองจริงๆ ฉันรู้และยอมรับว่าฉันมีพลังสร้างสรรค์ในโลกของฉัน บัดนี้ฉันเลือกมีความสุข ความสบายใจกับชีวิต ฉันเป็นมิตรกับความรู้สึกของตัวฉันเอง ฉันปลอดภัยในที่ที่ฉันอยู่ ฉันสร้างความปลอดภัยของตัวฉันเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองจริงๆ ตอนนี้ฉันรวมศูนย์กลางไปที่ความรัก ความสนุก และการมีชีวิตอยู่ ฉันลื่นไหลไปกับชีวิต ใจของฉันสงบสุข ใจของฉันปล่อยละวางความกังวล ใจของฉันปล่อยละวางความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจ ความคิดของฉันไหลเวียนอย่างเสรีและง่ายดายที่สุด ฉันคิดถึงสิ่งต่างๆด้วยความผ่อนคลาย ฉันเต็มใจละทิ้งอดีตและดึงความสนใจมาที่ปัจจุบัน ในวงเวียนชีวิตที่ฉันอยู่ ทุกอย่างล้วนสมบูรณ์และพรั่งพร้อม ฉันตระหนักว่าร่างกายของฉันคือเพื่อนที่แสนดีที่สุด ทุกเซลล์ในตัวฉันประกอบไปด้วยภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ได้รับฟังมีเหตุผล ฉันรู้สึกปลอดภัยอยู่เสมอ ฉันได้รับการปกป้องชี้นำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฉันเลือกมีชีวิตอยู่อย่างแข็งแรง สมบูรณ์ มีอิสระเสรี ทุกสิ่งในโลกของฉันล้วนเป็นไปด้วยดี ฉันคือเครื่องหมายแห่งความสงบเยือกเย็นของความสันติและความรัก ฉันสมดุลและเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันปลอดภัย ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิต ฉันปลอดภัยเสมอ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันอยู่เหนือความเชื่อของวันและเวลาตามปฏิทิน ฉันเป็นอิสระจากการปิดกั้นและอิทธิพลใดๆ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันสวมกอดประสบการณ์ของฉันด้วยหัวใจ ผ่อนคลาย และความรัก ฉันเป็นผู้มีอำนาจในตัวเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันปลอดภัยที่จะเคลื่อนไหว ฉันปลอดภัยที่จะใช้ชีวิต ร่างกายของฉันยืดหยุ่นด้วยดี ฉันได้รับการยอมรับจากชีวิต ทุกสิ่งล้วนดีงาม ฉันปลอดภัย ฉันคือเครื่องหมายแห่งความสงบ เยือกเย็น สันติ และความรัก ฉันสมดุลและเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ฉันปลอดภัย ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิต ฉันปลอดภัยเสมอ ฉันมีสมดุลในอารมณ์ ฉันรักตัวเอง ฉันรักและทำให้ตัวเองสบายในทางที่พึงพอใจ ฉันรักและชื่นชมตัวเองที่สุด ฉันยอมรับถึงคุณค่าของตัวฉันเอง ฉันปลอดภัย ฉันรักที่จะปลดปล่อยอดีต ฉันยินดีเป็นอิสระทางความคิด ทางอารมณ์ บัดนี้ทุกสิ่งในใจของฉันล้วนปลอดโปร่ง บัดนี้ทุกอวัยวะภายในร่างกายฉันล้วนปลอดโปร่ง เต็มไปด้วยพลังงานที่ดี ความรู้สึกที่ดี ฉันปลดปล่อยข้อจำกัดทุกอย่าง ฉันเป็นอิสระที่จะเป็นฉันจริงๆ ฉันแสดงอารมณ์ของฉันในแบบที่มีความสุข ฉันรักและทำให้ตัวเองสบายใจในทางที่พึงพอใจที่สุด ฉันรักและชื่นชมตัวเองที่สุด ฉันยอมรับถึงคุณค่าของตัวฉันเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ฉันยอมรับพลังของตัวเอง ฉันรักและยอมรับตัวเอง ฉันใส่ใจตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบและปลอดภัย ฉันเป็นที่รัก ฉันมีความรักอย่างลึกซึ้งทุกอวัยวะทั่วร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์เต็มไปด้วยความรักและการให้อภัย ฉันผ่อนคลายและปล่อยให้ใจของฉันสงบสุข ฉันผ่อนคลายและปล่อยให้ใจของฉันมีความสุข ฉันมีความรัก ความสงบ ความสนุกสนาน นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้จัก ฉันรักและทำให้ตัวเองสบายในทางที่พึงพอใจ ฉันรักและชื่นชมตัวเอง ฉันยอมรับถึงคุณค่าในตัวเอง ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยอดีต ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันและพวกเขาเป็นอิสระ ฉันเป็นอิสระณบัดนี้ ทุกสิ่งในใจของฉันล้วนปลอดโปร่ง บัดนี้ทุกสิ่งในร่างกายของฉันล้วนสบายดี ปลอดโปร่ง และเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความเข้าใจ ฉันรักและทำให้ตัวเองมีความสุข ความสบาย ในทางที่พึงพอใจ ฉันรักและยอมรับคุณค่าตัวเองจริงๆ ฉันรู้และยอมรับว่าฉันมีพลังสร้างสรรค์ในโลกของฉัน บัดนี้ฉันเลือกมีความสุข ความสบายใจกับชีวิต ฉันเป็นมิตรกับความรู้สึกของตัวฉันเอง ฉันปลอดภัยในที่ที่ฉันอยู่ ฉันสร้างความปลอดภัยของตัวฉันเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองจริงๆ ตอนนี้ฉันรวมศูนย์กลางไปที่ความรัก ความสนุก และการมีชีวิตอยู่ ฉันเลื่อนไหลไปกับชีวิต ใจของฉันสงบสุข ใจของฉันปล่อยละวางความกังวล ใจของฉันปล่อยละวางความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจ ความคิดของฉันไหลเวียนอย่างเสรีและง่ายดายที่สุด ฉันคิดถึงสิ่งต่างๆด้วยความผ่อนคลาย ฉันเต็มใจละทิ้งอดีตและดึงความสนใจมาที่ปัจจุบัน ฉันรู้และยอมรับว่าฉันมีพลังสร้างสรรค์ในโลกของฉัน บัดนี้ฉันเลือกมีความสุข ความสบายใจกับชีวิต ฉันเป็นมิตรกับความรู้สึกของตัวฉันเอง ฉันปลอดภัยในที่ที่ฉันอยู่ ฉันสร้างความปลอดภัยของตัวฉันเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองจริงๆ ตอนนี้ฉันรวมศูนย์กลางไปที่ความรัก ความสนุก และการมีชีวิตอยู่ ฉันเลื่อนไหลไปกับชีวิต ใจของฉันสงบสุข ใจของฉันปล่อยละวางความกังวล ใจของฉันปล่อยละวางความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจ ความคิดของฉันไหลเวียนอย่างเสรีและง่ายดายที่สุด ฉันคิดถึงสิ่งต่างๆด้วยความผ่อนคลาย ฉันเต็มใจละทิ้งอดีตและดึงความสนใจมาที่ปัจจุบัน ฉันรู้และยอมรับว่าฉันมีพลังสร้างสรรค์ในโลกของฉัน บัดนี้ฉันเลือกมีความสุขความสบายใจกับชีวิต ฉันเป็นมิตรกับความรู้สึกของตัวฉันเอง ฉันปลอดภัยในที่ที่ฉันอยู่ ฉันสร้างความปลอดภัยของตัวฉันเอง ฉันรักและยอมรับตัวเองจริงๆ ตอนนี้ฉันรวมศูนย์กลางไปที่ความรัก ความสนุก และการมีชีวิตอยู่ ฉันเลื่อนไหลไปกับชีวิต ใจของฉันสงบสุข ใจของฉันปล่อยละวางความกังวล ใจของฉันปล่อยละวางความโกรธ ความเกลียด ความไม่พอใจ ความคิดของฉันไหลเวียนอย่างเสรีและง่ายดายที่สุด ฉันคิดถึงสิ่งต่างๆด้วยความผ่อนคลาย ฉันเต็มใจละทิ้งอดีตและดึงความสนใจมาที่ปัจจุบัน